พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน CookieLand Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีพี่ๆน้องชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปรับซีเนดินซีดานนะครับนะ โอ อาร์ เก้าสิบสอง ตำแหน่ง ซี เอ็ม ฟรีๆกันนะครับนะ ใครที่ ยังไม่ได้รับนะครับคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับนะใกล้ได้รับหรือยังครับผมนะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับ สองพัน ผู้ติดตามแจกเสื้อนักฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ สองตัวนะครับนะสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนกติกานะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะ พาไปรับซีดานกันก่อนเลยนะครับผมนะ ไปกันที่กิจการเดินทางของไอคอนนะครับนะก็ เราได้แต้มโทเค็นไอคอนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่พันห้าร้อย โทเค็นนะครับใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับซีดาน โอ อาร์ เก้าสิบสอง ครับ เราจะกดรับเลยนะครับผมนะโอเครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ซีดาน เก้าสิบสอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่า stat ข้างในกันนะครับนะ อ่ะดูตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับผม ซีดานล่างนี้นะครับซ้ายห้าขวาห้าครับฝีเท้าแปดสิบการยิงแปดสิบแปดการส่งบอลเก้าสิบสองการเล่นบอลแปดสิบเจ็ดนะครับนะ ตัวนี้นะครับก็ โดยรวมนะครับดูดีทุกอย่างครับค่าพลังนะครับ ดูดีทุกอย่างเลยนะครับนะ ส่วนที่คาดว่าน่าจะ มีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง work rate นะครับนะ work rate นะ work rate ตัวนี้เป็นกลางๆนะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็น roulette ครับแล้วก็คุณสมบัติยิงปันโค้งเหนือชั้นส่งลูกไกล playmaker นะครับนะแต่ ผมรับรองว่าซีดานร่างนี้เก่งแน่นอน เอ ไอ ดีแน่นอนครับ ที่ผมจะเจอมานะครับโหมด Manager นะครับเก่งนะครับนะสำหรับซีดานนะเก่งมากๆเลยนะครับ ก็น้องๆสายฟรีนะครับน่าจะได้รับกันทุกคนใครที่ยังไม่ได้รับก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับว่า ใกล้จะได้รับกันหรือยังนะครับนะเป็นตัวฟรีที่ คุ้มมากๆนะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของกิจคู่แข่งนะครับ พี่ๆน้องครับสะเอ่อเก็บแต้มโทเค็นได้เท่าไหร่กันแล้วนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม นะ อันนี้ผมก็ยังไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยนะครับนะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับวันนี้นะรีบมาทำคลิปให้กับ พี่ๆน้องได้ดูนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้รับซีดานนะครับแล้วก็ พยายามเล่นกิจกรรมทุกวันนะครับ เดี๋ยวก็ได้รับเองนะครับผมอีกอันนึงนะครับที่มีเข้ามานะครับในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับเป็นแต้มโทเค็นเลสนะครับนะสำหรับแต้มโทเค็นของมาลดินี่นะครับผม ก็ มีให้มาแลกเปลี่ยนนะครับ ได้หนึ่งครั้งและต้องใช้ จำนวนเงินนะครับจำนวน หนึ่ง เอ็ม ด้วยกันนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับตามเงื่อนไขหน้าตรงนี้ครับก็ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมี หน้าแบบนี้มาให้เราแลกเปลี่ยนนะครับหาแต้มโทเค็นแดงเรื่อยๆนะครับนะเราก็ยังไม่รู้ว่าแต้มโทเค็นแดงมันจะมี หามาได้จากตรงไหนอีกนอกจากการเติมการเปิดแพ็คในร้านค้านะครับนะ มันก็ต้องมีในส่วนของหน้าตรงนี้ด้วยนะครับในหน้าแลกเปลี่ยนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวอะไรกันก่อนนะครับนะ ตอนตัวนี้นะครับใช้นักเตะ โอ วี อาร์ เจ็ดสิบห้า นะครับทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับหน้าช่องนี้ อ่ะ อันนี้ก็ใช้นักเตะเบลเยียมนะครับโชคดีนะครับผมแอบซื้อไว้ตั้ง นานแล้วแหละซื้อไว้ตอนแรกกะว่าจะเอามาตีบวกนะแต่ว่ามันก็โอเคนะ มันมีกิจอันนี้ให้แลกเปลี่ยนแต้มโทเค็นด้วยเราก็ถือว่าดวงดีไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบสอง นะครับนะ ใช้สามตัวนะครับแปดสิบสอง สามตัวอ่ะตัวนี้ก็แล้วกัน นี่แหละครับแล้วก็ใช้จำนวนเงินจำนวน หนึ่ง เอ็ม ด้วยกันในการแลกเปลี่ยนครับ มาครับผมกดแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะ ก็ อย่าลืมนะครับนะฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะรับบริการเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสนใจก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ โอเคเราก็แลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับผม ในส่วนของเอ่อ แต้มโทเค็นแดงสิบโทเค็นนะ ไม่รู้ว่าเราจะมีตัวอะไรพอแลกหรือเปล่านะครับผม คาดการณ์ว่าน่าจะยังไม่แลกนะ กองหน้ากองหน้าพอได้หรือเปล่านะ พอได้ไหมพอได้ไหมน่าจะพอได้อยู่นะครับนะ โอเคกองกลางได้อันนี้กองหลังหรือผู้รักษาประตูนะครับนะ กองหลังหรือผู้รักษาประตู เอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เอาเป็น ตัวนี้ดีกว่าครับผมมา เราจะแลกเปลี่ยนในส่วนของสิบโทเค็นนะครับนะ โอ วี อาร์ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบเก้านะครับมาดูกันว่าเราจะ ได้ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้าหรือเปล่านะ วอล์กมาแล้วครับผม ซี เอ็ม โอ้โห โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ครับผม ตัวนี้ดีหรือเปล่า โอเค น่าจะเป็นตัวอะไรแหละ อ่ะ เราก็ได้วันนี้เราก็ได้แต้มโทเค็นแดงมาทั้งหมด เจ็ดสิบ โทเค็นด้วยกันนะครับนะ ก็เก็บสะสมกันไปเรื่อยๆนะครับนะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะ หาตรงไหนได้จาก เพิ่มเติมอีกนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็วันนี้จะพามาดูทีมกันหน่อยนะครับนะ ทีมณปัจจุบันก็ผมได้ซื้อ ซัมบอต้ามานะครับนะ ก็เป็นเม็ดม่วงนะครับ ทีมณปัจจุบันก็ประมาณนี้เลยครับ โอ วี อาร์ ก็ประมาณสัก เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แล้วนะ ประมาณนี้นะครับนะ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ โอเคนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการแนะนำนักเตะนะครับ ใครที่อยากได้ ตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ คัดมาให้หามาให้นะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเสริมนักเตะนะครับผม เดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับนะ ก็ในส่วนของการแนะนำนักเตะนะครับ ผมแนะนำ มันเป็นเพียงแบบว่าการคัดเลือกมานะครับ จริงๆนักเตะมันเก่งทุกตัวนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามคัดเลือกตัวที่ดีที่สุดเล่นง่ายด้วยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วหรือการหาช่อง เอ ไอ หรือจะเป็นค่าพลังหรือ work rate อะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องเท้าด้วยอะไรด้วยนะครับนะ ภาคนี้ก็บอกไว้เลยว่าเรื่องเท้าสำคัญที่สุดนะครับผม อ่ะ อีกอันนึงนะครับ ขอพูดถึงนะครับในโหมดดวลตัวต่อตัวนะครับนะ โหมดดวลตัวตัว บอกเลยว่าซีซั่นนี้น่าจะเป็นซีซั่นที่ สองหรือเปล่า สองหรือสามอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็ลืมเหมือนกันนะครับนะ อ่ะ ลอง บอกมาหน่อยครับสำหรับน้องๆที่เล่นโหมดนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าใครยังติดขัดอะไรนะครับ อยากให้ผมแนะนำ ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับโหมดดวลตัวต่อตัวนะครับ จริงๆแล้วนะครับ โหมดนี้ ในซีซั่นนี้นะครับ ที่เพิ่งจะเปลี่ยนซีซั่นใหม่นะครับนะ เพิ่งแจกของรางวัลมารับของรางวัลมาใช่ไหมครับ มันเล่นรู้สึกว่ามันตึงขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เล่นยากขึ้นด้วยอะไรมา คือเล่นยากกว่าเดิมเยอะ เยอะมากแล้วก็เยอะกว่าภาคที่แล้วด้วยนะครับนะ ถ้าเปรียบเทียบจากภาคที่แล้วนะครับ อ่ะ ผมจะมาบอกกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้น เอ่อ ตำนาน ไม่ว่าจะเป็นตำนานสาม ตำนานสอง หรือตำนานหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่าให้เสริม โอ วี อาร์ นักเตะนะครับ จากที่ เดี๋ยวผมพาไปดูนักเตะในทีม อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับนะให้พยายามเสริม โอ วี อาร์ นักเตะแล้วก็พยายามตีบวกให้เยอะที่สุดนะครับนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้นักเตะตัวธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็ คุณตีบวกไปสักเม็ดส้มอย่างเงี้ยมันตันแล้วแต่ โอ วี อาร์ มันยังน้อยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอทีมประมาณอย่างเงี้ย โอกาสที่คุณจะชนะก็น้อยกว่าเขาแน่นอนนะครับนะเพราะว่าทีมของเขานะครับ โอ วี อาร์ สูงด้วยหนึ่งคือ โอ วี อาร์ สูงแล้วก็ค่าพลังเขาก็จริงๆค่าพลังอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับนะแต่ว่ามันก็ เยอะพอสมควรครับ คือ ผมแนะนำว่าให้เสริม โอ วี อาร์ นักเตะด้วยอะไรด้วยนะครับนะ เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับเกี่ยวกับการที่ผมมาแนะนำนักเตะนะครับตำแหน่งต่างๆนะครับนะเพราะว่า มันต้องใช้ในโหมดอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นโหมดผู้จัดการหรือโหมดดวลตัวตัวครับส่วน head to head นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่น โอ วี อาร์ น้อยๆเทรนเม็ดส้ม แล้วตีบวกไปสักสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็ถ้าคุณเล่นได้เล่นไหวอันนั้นก็ถือว่าเก่งนะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับฝีมือไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องพูดไปไว้ก่อนนะครับสำหรับ head to head นะครับนะส่วนในโหมดอื่นอ่ะมันจำเป็นต้องเสริมนักเตะจริงๆต้องเสริม โอ วี อาร์ นักเตะด้วยนะครับนะอ่ะก็พยายามฝึกพยายามเทรนกันด้วยนะครับนะเพราะว่ายังไงเราก็ได้ดูเด็กกับมัสเคลาโนกันฟรีๆน่าจะได้บ่อยได้เยอะกันด้วยนะครับนะ ก็นี่แหละ ผมก็ได้มาผมก็เอามาตีบวกแล้วก็ฝึก นักเตะในทีมนะครับเพื่อที่แบบเสริม โอ วี อาร์ ไปเรื่อยๆนะครับนะพยายามอย่าหยุดอัปเดตทีมนะครับนะพยายามเสริมไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆมากมายนะครับใครที่อยากเติมพาสซอนฮึงมินนะครับนะทักไปที่เพจได้เลยนะครับผมนะสามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ